พิธีทอดผ้าป่าจุดประทีปโคมลานโคมลอยลอยกระทงณพุทธอุทยานนานาชาติจังหวัดหนองคาย ในวันเพ็ญเดือน 12 วันที่ 15 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ณ พุทธอุทยานนานาชาติจังหวัดหนองคาย ได้ปรากฏภาพอันงดงามของขบวนกฐินสะท้อนพลังศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทุกเพศทุกวัย ที่พร้อมใจกันมาร่วมสั่งสมมหากุศล ริ้วขบวนเคลื่อนอย่างสง่างามเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ท่ามกลางความปลาบปลื้มยินดีของผู้มาร่วมงาน ทุกย่างก้าวเปี่ยมไปด้วยมหาปีติในการได้ร่วมทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ก่อนเริ่มพิธีทอดกฐิน ประธานในพิธีกัลยาณมิตรลือพงษ์ลีลพนัง จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย และประธานฝ่ายสงฆ์ได้นำผู้มีบุญทุกท่านร่วมเจริญสมาธิภาวนา น้อมนำใจกลับสู่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 กลั่นกายวาจาใจให้ผ่องใส เตรียมรับพลังแห่งมหากุศลที่กำลังจะบังเกิด พิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ดำเนินไปอย่างงดงาม โดยมีกัลยาณมิตรลือพงษ์ลีลพนังเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยกัลยาณมิตรกนกวรรณพรพจมานเป็นตัวแทนนำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน บุญกฐินนั้นเป็นบุญใหญ่อันทรงคุณค่า หนึ่งในกาลทานที่เกิดขึ้นเพียงปีละครั้ง เป็นโอกาสสำคัญที่เหล่าพุทธศาสนิกชนจะได้รวมพลังแห่งศรัทธาสืบทอดพระพุทธศาสนาให้มั่นคงและยั่งยืน ณ ลานอเนกประสงค์พญานาคสี่ตระกูลที่อบอวลด้วยความสงบและพลังแห่งศรัทธา พิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง เป็นการประดิษฐานดวงแก้วบรมเศรษฐีนาคีพ่นสมบัติใหญ่ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่งอันเปี่ยมด้วยบุญบารมี เมื่อถึงเวลาสว่างท่านประธานสงฆ์พระครูธรรมธรอารักษ์ยานารักโขได้กดปุ่มอัญเชิญดวงแก้วบรมเศรษฐีนาคีพ่นสมบัติใหญ่ ท่ามกลางบรรยากาศอันสงบร่มเย็นและเปี่ยมไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ เสียงเจริญพระพุทธมนต์ดังแผ่กังวานก่อให้เกิดบรรยากาศแห่งมหามงคล ที่ประทับลึกในใจของผู้มาร่วมพิธีทุกคน ยามอาทิตย์อัสดง ณ ผืนแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ริมฝั่งแม่น้ำโขงพุทธอุทยานนานาชาติเวลานี้ พระเดชพระคุณพระเทพวชิรคุณเจ้าคณะจังหวัดหนองคายเจ้าอาวาสวัดโพชัยประธานสงฆ์ ได้เมตตาจุดไฟฤกษ์เบื้องหน้าปทุมรัฐธรรมเจดีย์ ก่อนเริ่มพิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา คณะสงฆ์และสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน ได้พร้อมใจกันนั่งสมาธิ กลั่นกายวาจาใจ ให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น พิธีกล่าวคำถวายประทีปเป็นพุทธบูชา นำกล่าวโดยกัลยาณมิตรปราณีวงบุตร รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย และกัลยาณมิตรชนกจันทาทอง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดหนองคาย แสงประทีปธรรมจุดสว่างขึ้นณผืนแผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์ริมฝั่งโขง พื้นที่ซึ่งเปี่ยมด้วยพลังแห่งศรัทธา ทุกแสงสว่างที่เปล่งประกายออกมาจึงไม่ใช่เพียงแสงแห่งไฟ แต่คือแสงแห่งปัญญาและความสว่างไสว ที่สะท้อนความงามของพระธรรม ในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บนผืนฟ้าเหนือปทุมรัฐธรรมเจดีย์ในเวลานี้ งดงามด้วยแสงโคมที่พร่างพราวดุจดวงดารา สะท้อนความศรัทธาและการรำลึกถึงพระพุทธคุณอันประเสริฐ ซึ่งกระแสธรรมอันเรืองรองในค่ำคืนนี้ ได้หลอมรวมจิตใจพุทธบริษัทให้เป็นหนึ่งเดียว และพุทธอุทยานนานาชาติแห่งนี้ จะเป็นศูนย์รวมศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั้งใกล้และไกล เป็นแหล่งศึกษาพระธรรมคำสอน และขยายแสงแห่งปัญญาสู่มหาชน ให้ทุกคนได้เข้าถึงความสุขที่แท้จริง ตามคำสอนของพระบรมศาสดา